ฟังก์ชันใหม่จากแอปบัญชี FlowAccount ที่ช่วยให้ธุรกิจขนาดเล็ก เก็บรายได้เองแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องเปิดบิลให้เสียเวลา กับฟังก์ชันแคชเชียร์เพียงแค่ใส่จำนวนเงินที่ลูกค้าจ่าย เลือกวิธีการจ่ายเงิน ถ้าเป็นเงินสดก็ใส่จำนวนที่ลูกค้าจ่ายแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลย แต่ถ้าเป็นโอนเงินก็เพียงแค่ยื่นจอให้ลูกค้าสแกน แล้วถ่ายรูปสลิปเอาไว้เป็นหลักฐานได้อีกด้วย ถ้าลูกค้าต้องการเอกสารก็เพียงแค่สั่งพิมพ์ ได้ทั้งแบบสลิป thermal หรือออกเป็นใบเสร็จรับเงินแบบ A4 ก็ได้เช่นกัน รวบรวมเอกสารทั้งหมดไว้ในที่เดียว ลงบัญชีให้อัตโนมัติ ไม่รู้บัญชีก็ใช้งานได้ พร้อมมีรายงานสรุปประจำวัน ให้คุณเห็นผลประกอบการของตัวเองตลอดเวลา ช่วยให้คนทำธุรกิจตัวเล็กๆ ที่ไม่ว่าจะขายของหรือทำธุรกิจแบบไหน ก็ใช้แอป FlowAccount ทำบัญชีได้ เพียงแค่มีมือถือเครื่องเดียว สมัครเลยตอนนี้เริ่มต้นเพียงเดือนละ 165 บาท แล้วบัญชีจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ